ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีอำนาจวาสนาและบารมี ต้องบอกเลยว่าเป็นปีที่คุณจะยิ่งใหญ่เออ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะชาวธาตุน้ำมีนลัคนาราศีมีนลัคนาราศีกรกฎลัคนาราศีพิจิกนะเป็นปีที่คุณจะยิ่งใหญ่ นะมีโอกาสว่า จะพ้นจากภัยอันตรายต่างๆมันเหมือนกับว่าช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเหนื่อยล้ากับหลายสิ่งหลายอย่างมีอะไรบางอย่างฉุดรั้งคุณไว้นะมีอะไรบางอย่างฉุดรั้งคุณไว้แต่ต้องบอกเลยว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะ ฉุดรั้งไม่ไหว นะคุณจะพลิกฟื้นนะหรือว่าสู้ต่อสู้กับชีวิตจนไปถึงฝั่งฝันของคุณช่วงที่ผ่านมาในปีหกหกนะเหนื่อยล้าหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนบางครั้งบางทีทำอะไรมันไปไม่สุดสักทีอยากจะไปให้ถึงฝั่งฝันก็ไปไม่ถึงสักทีมีอะไรมันฉุดรั้งไว้นะแล้วก็รู้สึกแบบกระหายชัยชนะกระหายความสำเร็จกระหายความสุขสมหวังอยู่นะแต่มันไม่ถึงสักทีนะนะแต่ปีหกเจ็ดต้องบอกเลยถึงแล้ว เหนื่อยหน่อยเนาะช่วงที่ผ่านมาเหนื่อยแต่ว่าปีหกเจ็ดจะถึงแล้ว ปีหกเจ็ดจะถึงแล้วมีโอกาสว่าจะถึงอย่างว่องไวแบบปาฏิหาริย์ด้วยเออมีโอกาสว่าสิ่งใดๆที่คุณกระทำและตั้งอกตั้งใจหรือเป้าหมายในชีวิตของคุณที่คุณคิดอยากจะได้เนี่ยมันจะได้แบบว่องไวแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ได้ไวแบบเซอร์ไพรส์เลยได้ไวแบบปุบปับรับโชคได้ไวแบบปุบปับฉับพลันนะอะไรที่คาดหวังไว้อยู่ๆจะได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือมีคน support มีคนให้ความ เมตตามีคนรักใคร่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือ support คุณในทุกๆเรื่องนะคะเออแล้วก็ต้องบอกเลยว่าชีวิตของคุณมีโอกาสว่าจะมีสิ่งที่ อยากจะได้ได้สิ่งใดได้สิ่งคาดหวังสิ่งใดได้สิ่งนั้น มีโอกาสที่จะมีได้สะสมทรัพย์สินเงินทองด้วยนะมีโอกาสจะมีเงินเก็บนะมีเงินเก็บเงินถุงเงินถังนะมีโอกาสด้วยผู้หลักผู้ใหญ่เมตตามากนะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตามากนะคะมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูคุ้มครองนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองคอยช่วยเหลือคอยคอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลนะคะอะไรที่คุณรอคอยอยู่ต้องบอกว่ามีโอกาสได้รับนะคะมีโอกาสได้รับในช่วงเวลานี้แหละนะในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ยได้รับแน่นอนอะไรที่คาดหวังปีหกหก อาจจะพลาดไม่ได้แต่ต้องบอกเลยปีหกเจ็ดได้แล้วนะ ปีหกเจ็ดคุณจะได้คุณจะมีอำนาจวาสนาบารมีคุณจะมีชื่อเสียงที่โด่งดังเออถ้าเป็นเรื่องการงานอย่างที่บอกไปเลยอำนาจวาสนาบารมีมีนะมีชื่อเสียงโด่งดังอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้งานที่ดีงานที่โก้หรูงานที่สมหวังดังใจงานที่เป็นงานที่รักงานที่พออกพอใจนะหรืออาจจะได้เปลี่ยนงานแล้วโด่งดังกว่าเดิมปังกว่าเดิมยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะหรือถ้าทำธุรกิจก็ต้องบอกว่าในปีหกหกอาจจะมีเป้าหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมันยังอาจจะยังไม่สำเร็จนะแต่ปีหกเจ็ดหรือเปิดมาปีหกเจ็ดสำเร็จทันที ได้ปังดังดังที่หวังเลยนะมีโอกาสในลักษณะนี้ด้วยนะคะส่วนถ้าเป็นในเรื่องของเอ่อการเงินก็ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีบ้างติดติดขัดขัดสนนะหรืออาจจะเป็นรู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเยอะเหลือเกินต้องช่วยคนนั้นคนนี้ต้องช่วยเหลือใครหลายๆคนนะในปีที่ผ่านมาปีหกเจ็ดดูเหมือนกับว่ามันจะมีอำนาจวาสนาบารมีมีโอกาสดีๆทางการเงินเพิ่มเข้ามามากกว่าเดิมนะคุณอาจจะยังต้องช่วยเหลือคนอื่นแต่ต้องบอกเลยคุณจะสบายใจกว่าเดิมเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันจะคล่องตัวมันจะมันมันจะมันจะมีโชคดีเข้ามาเรื่อยๆหรือบางครั้งบางทีการที่คุณต้องช่วยเหลือคนอื่นนะในปีที่ผ่านมาในเรื่องของการเงินการทองหรืออะไรต่างๆนะหรือต้องเอ่อเป็นเสาหลักนะเป็นคนที่ต้องแบกรับภาระหลายสิ่งหลายอย่างเพราะว่าคุณจะมีโอกาสที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมในปีหกเจ็ด คุณอาจจะได้รับโอกาสเพิ่มเติมนะอาจจะเป็นในลักษณะนั้นก็ได้นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะถ้าโสดอยู่คนที่คุณรอคอยอาจจะกลับมามีโอกาสว่าความรักดีๆจะเข้ามาอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ใช่อะไรที่ฉุดความเจริญอะไรที่ถ่วงความเจริญ ใครที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นจะออกไปเองนะจะออกไปจากชีวิตเองนะเออแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตของคุณกำลังจะพาตัวเองไปเจอสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่ใช่กว่านะเออถ้าเพิ่งจบความสัมพันธ์มาปีหกเจ็ดได้เจอคนที่ใช่มากกว่าคนที่ส่งเสริมสนับสนุนและก็นำพาชีวิตของคุณดีมากกว่าเดิมมีโอกาสเสน่ห์แรงในปีหกเจ็ดนะอาจจะมีคนชื่นชอบเยอะคนเอ่อนิยมชมชอบคนชื่นชอบชื่นชมคนแอบชอบแอบรักเยอะด้วยนะ ถ้าสถานะไม่ชัดเจนนะเสน่ห์จะมาออร่าจะเกิดทีเนี้ยในปีหกเจ็ดเขาร้อนรนทนไม่ไหวต้อง take action อะไรบางอย่างเพิ่มมากขึ้นแล้วนะหรือคุณจะมี choice มีทางเลือกในในเรื่องของคู่นะถ้างอนกันอยู่อะไรกันอยู่นะต้องบอกว่ามีโอกาสจะหวนคืนคนที่คุณรอคอยอาจจะกลับคืนมาในปีหกเจ็ดนะคะส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วนะคะแล้วก็คิดจะพัฒนาความสัมพันธ์ต้องบอกเลยมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์อาจจะมีการพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันต้องบอกเลยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเป็นปีแห่งความ มีอำนาจวาสนาบารมีเป็นปีแห่งการมีชื่อเสียงที่โด่งดังเออ